อยู่ร่วมกันด้วยความผูกพัน ด้วยความรัก แล้วทุกชาติพันธุ์ล้วนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ล้วนอยู่รวมกันอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นคนพื้นราบหรือคนพื้นที่สูง เราก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ภายใต้สิ่งที่เราเรียกว่าความเป็นชาติ ศาสนาที่ท่านเคารพนับถือ และพระมหากษัตริย์ พวกเราอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างมีความสุข พวกเราเพื่อนข้าราชการทุกคนก็จะร่วมกันดูแลพี่น้อง ไม่ว่าพี่น้องจะเป็นชาติพันธุ์ใด เราจะดูแลทุกท่านเหมือนพี่น้องทุกคน เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นี่คือสิ่งที่พวกเราให้คำมั่นสัญญา และพวกเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจริงๆ นะครับ วันนี้ต้องขอชื่นชมในโอกาสที่ท่านได้จัดงานมหกรรมอิ้วเมี่ยนไทยสานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลก ท่านได้แสดงถึงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ ท่านได้แสดงถึงความสามัคคีของท่านให้พวกเราและพี่น้องชาติพันธุ์อื่นๆ ได้เห็น กิจกรรมวันนี้จะถูกเผยแพร่ไปทั่วประเทศและทั่วโลกอย่างแน่นอน ต้องขอลงความเป็นชาติพันธุ์อิ้วเมี่ยน ให้สืบสาน ให้คงอยู่ด้วยความงดงามอย่างนี้ตลอดไป ขอให้กำลังใจเปิดงานโครงการจัดงานมหกรรมอิ้วเมี่ยนไทย สานสัมพันธ์อิ้วเมี่ยนโลกประจำปี 2568 ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องชาวอิ้วเมี่ยน ที่อยู่ในไทย ที่อยู่ในต่างประเทศ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านชรินทร์ ทองสุข ผู้ว่าราชการค่ะ ปัว อีเหยียด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ ถ่ายภาพเสร็จแล้วขอเรียนเชิญท่านกลับไปยังที่รับรองค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Mingh souv liang jienv huaav oc, huaav maaih mienh mbuox mbuo, mbuox nyei gorngv mbuox souv haaix norm dorngx. ประธานกรรมการมูลนิธิอิ้วเมี่ยนไทยมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธี วิสุทธิการ แซ่พ่าน เด็กหญิงชนิพร บัวแก้ว นาง
Maiv hungh maiv ด้านการสืบสานดนตรี ภาษา ประเพณีวัฒนธรรมอิ้วเมี่ยน มีหกท่านด้วยกันนะครับ นายเวินฟุ กุลนิมานนรดี นายจิรายุ จ๋าวเสรี นายชูชาติ เจนยุราการ นายวรัตกร วงเครือเงิน นายภูวนัย เลิศฤทธิ์ปัญญากุล นางสาวกัญญารัตน์ เลิศฤทธิ์ปัญญากุล
ชัย ลีฟุ้งเจริญทรัพย์ค่ะ คุณวิ โอกาสนี้นะคะ เรียนเชิญทุกท่านร่วม
ก็ขอสวัสดีพี่น้องอิ้วเมี่ยนทั่วประเทศ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมมีความยินดีที่จะนำรูปภาพนี้ แต่ว่าผมจะเล่าแบบโดยสังเขปนะครับ เพราะว่าถ้าเล่าแล้วมันจะยาว เนื่องจากปี 2559 ชุมชนบ้านจอมแขวนได้รับการคัดเลือก 1 ใน 10 ของประเทศ ที่เข้าร่วมส่งประกวดกิจกรรมนะครับ ซึ่งแล้วเนี่ยเราได้เลือกพระฉายาลักษณ์รูปนี้ เพื่อที่จะนำมาปักนะครับ ซึ่งการปักเนี่ยเราใช้พี่น้อง 10 กว่าคน 14 คนนะครับ แต่ปักใช้เวลา 24 วันนะครับ ซึ่งต้องทำเวลา การที่เราใช้ พระฉายาลักษณ์อันนี้เพื่อให้ทันวันเกิดนะครับ ของชื่อ ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะได้ เพราะว่าเขาประกาศรางวัลเนี่ย มันมีรางวัลชมเชย 30,000 บาท แล้วก็ไล่ขึ้นไป 50,000 70,000 ผมก็คิดว่าชุมชนของผมไม่ได้ แต่สุดท้ายเนี่ย ทางคณะกรรมการประกาศว่าชุมชนผมได้รางวัล 100,000 บาท
Mbuo mienh ziepc dorngx gaax nor, mbuo zueiz hnangv nzunc nor, mv gorngv ganh waac, gorngv mienh buatc mbuo nyei, mangc mbuo nyei การแสดง yietc cuotv oc.
Mangc การแสดง yietc cuotv oc, yiem บ้าน
แล้วก็เวลานอนก็ยกแคร่อย่างนี้
ทำให้มันเรียบเฉยๆ
แต่เราใช้พื้นดินแบบนี้เลย
แน่น
ก็จะเย็นนะ ผมว่าคนเราที่อยู่บนดินเนี่ยนะ
ครับ
คนอิ้วเมี่ยนเราจะเวลานอนเราจะมี
ใช่ นอนบนแคร่แบบนี้ อ๋อ แล้วก็ฝาก็ใช้ไม้ไผ่
ใช่ อย่างนี้นะครับ
อ๋อ นี่คือวิถีเดิมเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วหลังคาใช้แฝก
ครับ
แบบนี้เลยนะ
แบบนี้เลย
แล้วก็กางมุ้งเหรอคะ
ต้องกาง ต้องกางมุ้ง ตกหรือน้ำ
อ๋อ ก็คือเป็นประปาภูเขาไหลลงมาเลย จากธรรมชาติเลย รับเก็บน้ำปูน เก็บน้ำแป้ง
มีวงกลมเนาะ
ต้องมีแป้นหนึ่ง
อุ้ย